สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะ การกลับมาครั้งนี้ไม่ธรรมดานะคะ คลิปนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าทุกคนจะได้พบกับที่ดินราคาถูกเวอร์มากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเร่งด่วนเร่งรีบนะคะเจ้าของต้องการใช้เงินมากๆเลย ในราคาที่ขายไร่ละ 290,000 บาทเท่านั้นเอง ทุกคนฟังไม่ผิดค่ะ 290,000 บาทนะคะต่อ1ไร่ที่ดินแปลงไม่ใหญ่แปลงเล็กๆราคาถูกๆหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ6ไร่2งาน92ตารางวานะคะแต่ไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งหมดนะ ซื้อครึ่งเดียวก็ได้3ไร่1งาน46ตารางวาก็ได้ ในราคาเท่ากันเลยไร่ละ 290,000 บาทเท่านั้นเองเราจะเข้าทางนี้นะคะ ที่นี่คือตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ ทุกคนสนใจต้องรีบนะ ที่ดินสภาพเป็นที่นานะคะ วิ่งเข้าถนนนี่ ถนนลูกรังเลียบคลองนะคะ มีคลองสาธารณประโยชน์ ด้านหน้าตลอดแนวเลย ที่ดินตามโฉนด6ไร่กว่าเนี่ยหน้ากว้างติดถนนประมาณ 80 เมตร ท้ายจะกว้าง 88 เมตร ส่วนความลึกจากด้านหน้าไปถึงท้ายที่ประมาณ 120-160 เมตร รวมแล้วทุกคนรับประกันและรับรองว่าที่ดินสวยมากๆเลย นี่คือต้นทางนะคะ ห่างจากถนนลาดยางตรงนี้นะคะ เข้าไป 800 เมตรเองถือว่าสุดยอดมากๆเลยซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรในวันข้างหน้าก็ถือว่าไม่ผิดหวังในราคาไร่ละ 290,000 บาทเท่านั้นนะคะ 290,000 บาทไม่ใช่หนึ่งนะ 290,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครอยากจะมาดูที่ดินแปลงนี้นะคะ ง่ายๆก็คือนี่ วัดสำโรงใต้อยู่ตรงนี้เห็นไหมไม่รู้หลังคาแดงๆนะคะ นี่คือจะมีเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามหลังคาเขียวๆนะคะ ตรงนี้จะมีตลาดแล้วก็มีป้ายติดบลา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 เต็มไปหมดเลยนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าบ้านโคกสำโรงนะคะ ที่ดินสภาพเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปชมกัน
แต่สักวันฉันจะมองดวงดาวบนฟ้าในแบบไม่เสียใจสักวันฉันจะนอนคนเดียวเราไม่ต้องร้องไห้แม้จะนานสักเท่าไรแต่เชื่อว่าสักวันฉันจะหายดี ในวันที่เธอนั้นหายไป อาจดูเหมือนว่าฉันนั้นไม่เป็นไรใครจะรู้ว่าข้างในความทรงจำไม่เคยเลือนหายยังท่วมหัวใจจนบอบช้ำแม้ฉันพยายามอยู่แม้ฉันยังไม่รู้ว่าเมื่อไร จะลืมเธอสักที
โดยรวมของที่ดินทั้งหมดตรงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลย ที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ